มันมีนักการเมืองไทยที่คอร์รัปชันเงินจากประเทศไทยแล้วเอาไปลงทุนไว้ในเขมรเยอะนะ
อยากรู้ว่ากี่ตระกูลกี่คนกี่พรรค
ตระกูลชินวัตรเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของกิจการโทรคมนาคมเป็นเบอร์2ของกัมพูชาเบอร์1เนี่ยคือของคุณฮุนเซนแต่ว่าที่สมเด็จฮุนเซนออกมาขู่อีกรอบหนึ่งคือบอกว่าจะเปิดเผยชื่อนักการเมืองไทยที่เอาเงินไปฟอกในกัมพูชาแล้วก็จะยึดทรัพย์นักการเมืองไทยด้วยซึ่งคนที่จะโดนยึดเยอะที่สุดเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตรนะเพราะไปลงทุนไว้ในกัมพูชาเยอะเหลือเกินคำถามก็คืออะไรเป็นแรงจูงใจให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยแค้นได้ขนาดนี้
เออนะอะไร
เรารู้ว่ามีแค้นเก่าเรื่องไปหนุนรัฐประหารฮุนเซนเมื่อ
อืม
20-30 ปีก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมที่ยังไม่รู้ก็คือว่าไปสัญญาอะไรไว้แล้วเคยได้รับความช่วยเหลืออะไร
เออ